แม่นครูบาว่ามันต้องเป็นล่าง
อืม
เขาขยับไปตั้งไงมัน
เพราะว่าเลขสามตัวเขาบอกแม่เขาบอกสามตัวอยู่ไหม
บ่ได้ยิน
ครับ
ที่ว่าครูบาบ่ทันอันนั้นไหม ครูบามัน เป็นว่าดอก
แต่ว่าก็ฝันดีเนาะครูบาเนาะ
เมื่อเช้าฝันว่าเขาเจ้าใส่บาตรบ่ถึงเงินถึงหยัง
ครับ
ฝันได้แต่ว่าไปเมื่อเช้าเขาเจ้าก็ใส่ซองอยู่1,000อยู่ดอกวะ
ครับ
เขาส่งมาแต่สวีเดนพุ่นเขาเจ้าส่งมา เขาเจ้าก็เลยเอารัดใส่ครูบาแม่เขาเจ้าก็
มันให้ ครับ
ถ่ายส่ง
FC บ่คะ
แม่นพวกเจ้าเคยเห็นน้องครูบานี่นะครูบามาอยู่นี่นะ
ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ต่างประเทศบ่คะ
แม่น
นมัสการครูบาค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชม
แต่ว่าครูบาสิพาไปขอต้นตะเคียนขแม่นไปบ้านครูบาต้นตะเคียน
ครูบาผัดบ่เว้าบอกแต่แรกเนาะค่ะเจ๊ตังผัดได้ไปนับแล้ว
โอ้ยก็ว่าสุเจ้า บ่ว่างนี่นะคำมันเข้ากับเลขสามตัวที่ครูบาฝันไว้ก็ครูบาก็สิปล่อยซื้อเลยนะ ครูบาบ่ได้เลขหลายคู่ได้มิแต่บอกไปเมื่อนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
37 36 37ตัวนั้น
36 37
มีเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ
27อีกเนาะที่ครูบา
อันนี้ครูบาซื้อ ไล่ไปตัวเก่าซื้อ
ครับ
ขออนุญาตหันกล้อง
เลข 37ครูบาบ่ได้ซื้อซื้อใต้ดินบ่เห็นมันทันได้ซื้อหยัง
ครูบานิมิตฝันว่าจังไดค่ะ
มัน ว่าน้องความฝันนี่โอ้มันฝันของมือที่ว่าฝันเป็นเลขมันสิบ่คือเฮาฝันทั่วไปไหม เขาบอกแล้วก็
ค่ะ
ตื่นรถนะ
ครับ
นอนคราวเดียวเขาก็บอกคราวเดียวฝันเลขเดินจงกรมนี่เขาก็บอกนี่ แต่ข้าเขาเจ้ามาเฮ็ดนี่ครูบายังบ่ได้เดินจงกรม
ครับ เจ้าที่บ่ครับเป็นสี่ใส่
แม่น
อืม
แต่ว่าต้นไม้นี่สุเจ้ามันสิไทยคือสุเจ้าเฮ็ดจังซี่มันสิเห็นเลยนะ
อ๋อ
ว่าไงมันสิขึ้นเลยเด้ขึ้นให้เห็นเลยไหม
ค่ะ
บ่คือ ครูบาฝันจังซี่ครูบาก็เว้าเนาะ แต่ว่าต้นไม้ทางบ้านทางเมืองวลิตนี่ ถ้าขอนี่บ่ค่อยพลาดไหม
ค่ะ
แต่โนนี่เคยไปนำครูบา มาเถอะคำออกคือตรงเลยไหม
ครับ
แต่ว่าไปเมื่อนั้นบ่เห็นเนาะค่ะ
ไปเมื่อนั้นมันเป็นจังซี่ตัว ว่างอยู่หันมันสิเป็นว่างอยู่เด้มันสิเป็นเขาสิมุ่งไว้แบบนี้แหละครับ
เป็นเพิ่ง
แม่นทำบ่ใหญ่มีกุดมีหยัง แต่ว่า ไม้หักทับแม่มันก็เลยพังลงมันก็เลยบ่ได้นอนแม่เมื่อนั้นมันบ่มีว่าง
ครับ ครับ
ค่ะ
นอนนะแม่
บ่มีที่พักเนาะครับเนาะ
แม่น มันบ่มีที่พักกับแม่นพักกับฝนตกอะไรมื้อน่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนดึกๆมาฝนตก
แม่นครูบาก็เลยขอเพิ่นเราก็เลยว่าไปขอต้นไม้เป็นหยังครูบาเฮาเคยถืออยู่ได้บ่ซั่นว่า แต่ว่าต้นกระบอกที่เคยไปขอเนี่ยเพิ่น บ่ได้ไปเอาแม่เราเลยไปพาไปเอาอยู่น้ำบ่อแม่ไปต้นน้ำบ่อ
ค่ะ
ครูบาก็บ่เคยเอาเสื้อต้นอันนี้นะ เราน่ะเห็นเราเห็น9 29แล้วว่า
ครับ
แต่ครูบาก็ถามเราว่าอยู่ไสเลข29ครูบา
ครูบาบ่เห็นเนาะครับ
แม่น
แต่โยมเห็น
เราบัดชี้ใส่แล้วเราว่าครูบา โอ้เป็นจนทูบรูปดับเนาะเราก็เลยว่าครูบาไปรูปอีกแน่
บ่แล้วให้ครูบาสรุปให้ก็ได้เก๋
ครูบาก็เลยไปรูป เราประเห็น192เราเว้าคือเราเว้านั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขครูบาฝันอยู่นี่ครับ73 แต่ว่าเขาเจ้าไปเสี่ยงเขาเจ้าฝันว่าปีงจับ
ครับ
ผู้ก็เจ้าไปเสี่ยงผู้ก็เจ้าไปเสี่ยงก็เจ้าฝัน
เพิ่นตีความฝันมันจังนะครับปิงจับเนี่ย มันจะไม่โชค
เขาเจ้าก็มาถามครูบาแต่ว่าเขาเจ้าก็โทษถามหมู่เขาเขาก็เลยว่า
หมายความว่าเพิ่นเอาเลข
บัดนี้เราฝันว่าปิ้งจับเดี๋ยวเราก็ฝันได้ลูกน้อยความไหม จะเป็นอย่างครูบาบอกเลขตัวนี้ไปคนจะฝันได้แต่เด็กน้อย
ครับ
ตู้หวังนี่หน้าสุเจ้าคำสุเจ้ามาทางนี้สุเจ้าสิเห็น
อยู่ฟังใดคะ
อันก้อนสิฮอดป้ายวัดเห็นบ่มันจะมีทางตรงมาเนาะอยู่
ครับ โอ้ย
ค่ะค่ะ
สามแยกป้ายวัดเฮือนหลังใหญ่ๆสองหลังนะ
มองปลายุค่าบ่ครับ
อ๋อ
ปลายุค่านั่นเนาะ
เมื่อวานครูบาบอกเราไปซื้อเมื่อคืนเราก็ฝันว่าหลานเรานี่ผู้ที่ขายเลขให้เรานี่เอาเด็กน้อยมาให้เรา เมื่อคืนเราฝันเราว่าเมื่อเช้านี่
อ๋อค่ะ
ครูบาบอกให้เราซื้อ2737นี่นะ สองตัวตัวนี้แหละครูบาบอกเรา
ของครูบาก็ถามเท่าใดกับตัวเลขเพิ่นยังยังตัวเก่าบ่ได้ไปตัวใหม่เนาะค่ะเนาะถามเท่าใดก็ยังมีตัวเก่าเด้
2737
คำครูบาได้จังไดครูบาก็บอกเส้นไหม
บ่แม่นว่าสิเปลี่ยนไปเลยเนาะค่ะเนาะ
บ่ อันที่
ไปเอา
ไปขอนี่บ่แม่นครูบาว่าแต่ครูบาไปขอมาใส่กับเลขอันนี้นะ
ว่ามันสิตรงกันบ่สิบ่ค่ะ
แม่นมันสิไปกันจักเต็มนะ
โอ้อยากไปเด้อเนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่า เลขสามตัวนี่เขาก็บอกครูบามาแต่เฮิงเลยแต่ไล่ๆกันพุ่นล่ะ แต่ครูบามันบ่ฝันมันไหลมาในตาครูบานี่แม่บ่แม่นฝันดอก
ค่ะ
ครับ
มันเข้ามาในตานี่นะ
มันเห็นเลยเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ครูบาก็บ่ได้เสี่ยงแหม ก็บ่ได้บ่ฝัน แต่ว่าไปขอใส่ยังบ่เห็นเข้าใกล้กับเลขสามตัวเลยเฮาก็ไปขอเมื่อนั้นแหละวะ ครูบาไปขอนะ แต่ว่าเลขสามตัวครูบาก็นั่งคิดอยู่นี่ว่าเอ๊ะ แต่ก่อนคำไหลมาแบบนี้เด้อบ่ค่อยพลาดเด้ ทั้งล่างทั้งบนเลยคำไหลออกนะ
ค่ะ
คำไหลมา
ผมอยากหูจักสามตัวนะครับ <laughs> ตัวใดครับ
ครูบายังว่าครูบายังบ่มือมันครูบาจังสิบอกแหม
มื้อนั้นที่ครูบาบอกว่าโอ้คอยได้แล้วทั้งบนทั้งล่าง276กับ37เนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
แม่น
ค่ะ
ตัวเดียวกันบ่ครับ
กับ 276
คือตัวใหม่บ่ 276นี่บ่ครับ
กับอันล่าสุดอัน
แม่น
อืม
ครูบาบอกว่าอัน927น่ะก็ซ้ำตัวเดียวกันแล้วเพราะว่ามันกลับหูขึ้น
แม่น
นะแม่นอยู่บอกค่ะ
แม่นมันก็ซ้ำ
ซ้ำตัวเดียวกันแต่ว่า9กับ6เป็นตัว
มันก็ตัวเดียวกัน
แม่น
เดียวกัน
นี่เด้
แสดงว่าคงตัวเลขอันเดิมตั้งแต่วันแรกที่เราถาม
แม่น
แม่นอยู่บอกค่ะ
แต่แม่นอยู่เนาะถ้ามันเปลี่ยนคือสิเปลี่ยนเลขสามตัวต่อไปนะ
ครับ
ถ้ามันสิเปลี่ยนคือเปลี่ยนเมื่อสุดท้ายไหม
อ๋อ
แต่ว่าสองตัวมั่นใจเนาะครับเนาะ
โอ้ก็เจ้าซื้อกันเชี่ยวชาญนะ
ครับ
อันครูบาคะสำหรับตัวเลขนี่สมมติว่าครูบาเอาหลายๆมองหลายบอนนี่ก็คือเป็นการเสี่ยงเลขว่ามันตัวเดเก้าบอบ่คะ
บ่มันสิเข้ากันกับอยู่ว่างครูบาอยู่บ่หั่นนะ
อ๋อ
คำอยู่นี่คือครูบาว่าคำอยู่นี่ให้37จังซี่
ค่ะ
ถ้าเขาไปขอมันได้72จังซี่ คือซื้อตัวไปขอเลยนะ พอเรียกอยู่นี่ครูบาอยู่มาครูบาฮู้จักไหม
ขึ้นแต้มลงแต้มครูบาว่า
แม่น มันสิคำเลขล่างมันสิลงแต้มนึง
อ๋อ
ถ้าเลขบนมันสิขึ้นแต้มนึง
จะนี้บอกไก่ จะนี้บอกไก่
บ่เกินนี่ว่าต่อไปเลขบนสิขึ้นแต้มนึงเลขล่างสิลงแต้มนึงเขาก็เฮ็ดถูกอยู่ดิ
ครับ
ก็ที่ว่าครูบาไปหาขอนี่แต่ว่าเขาก็ไปแต่เมื่อนั่นล่ะยังบ่ได้ไปอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ครูบาก็ฮู้เลยว่าอยู่หันได้29คือต้องลงมา27 28นะ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
ผัดขี่รถผัด26เนาะค่ะ
แม่น นี่แหละมันสิเป็น272เพราะว่า9นี่29บ่ออกแน่นอนนะครูบามั่นใจว่าบ่ออก
ครับ จะเป็น 26
อ๋อ
แม่นถ้าลงคือลง26ไหม
ครับ
โอ้ค่ะ
จากตัวที่ครูบาเขียนให้นะมันสิลงมาเต็มหนึ่งไหม
ค่ะ
แต่ในสามตัวมีนะอาจารย์
แม่น
โอ้ยครูบามันจะมี26เลยครับมัน 276นะครับ
แม่น นั่นแหละ
สมมติตัดเด่นจะเป็น
เลขถูกกะ
นี่แหละมันไปเข้ากับเลขที่ไปขอเมื่อนั้นไหม
2772 2662 ครับ
เลขถูกก็มี26ถ้าตัด
อืม
แต่ว่าครูบาสิมันมีเจ้าหนึ่งที่มาบอกครูบาที่บ่แม่นเขามาบอกมันไหลมาเนี่ย มันเป็นเลข3 ตัวนะ
ต้องสู้ดู
ครูบาเลยไปขอใส่กันยังบ่เขาเทียบอยู่ไหมก็ยังบ่ได้ไปขอ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าคำแม่นบ่ติดวันจันทร์วันอังคารก็ว่าสิให้ตโนพาเมื่อบ้านนะ
อ๋อ
เขาไปส่งนักเรียนนั่นไหม อีก
โอ้ยก็บ่ได้เตรียมพร้อมเนาะค่ะเนาะก็บ่จักเนาะค่ะเนาะก็แค่งานไว้
บ่คำไปขอบ่ยากครูบาโทรไปก็เจ้าสิเตรียมไว้เลยเพราะว่าครูบา
ไปแป๊บเดียวก็มาคือเก่าบ่คะครูบา
ก็ขอในต้นไม้นะ
อ๋อไกลอยู่บ่คะมังขอ
เมืองวลิตสกลหมดแล้วก็ไปทางได้ไปอยู่ทางวลิตทางสองดาว
ก็ไปอยู่ค่ะไปประจำตอนนั้น
นั่นแหละ
ช่วงนี้บ่ได้ไปค่ะ
เพราะว่ามันครูบาอยู่หันหลายปีครูบาเคยรถตู้ก็ได้อยู่หันละ ในเขตนั่นแหละ
ไปพุ่นก็ใช้เวลาไปกลับ2
แต่ว่าครูบาสิขอ
ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ
ประมาณนี้แหละว่าก็สิเฮิงกว่านี้อยู่ดอกเพราะว่าเขาไปขอ
2 ชั่วโมงกว่าผลละ3 ชั่วโมงเพื่อไปขอเนาะ
ว่าง่ายๆเข้าไปนี่ก็คือมื้อนี้ก็ สมมติว่าไปเนาะตะโนก็ไปนำตะโนเราเคยพาครูบาไปแล้วก็เคยถือนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปถึงงวดเดียวก็ถืองวดเดียวไง
ค่ะ
บ่ได้ไปหลายเทื่อเด้ เฮาก็กลับประมาณ2 ทุ่มก็มาฮอดวัดเพราะว่ามันต้องขอ มันอยู่นำสถานที่พร้อมนะ
สถานที่นี่บ่ได้เข้าไปเลิกบ่ค่ะ
ถ้ามันแจ้งแบบนี้เฮา ทางฮอดคูบ่องเด้
โอ้
ทางผลทางที่ฮอดคูบ่อง
ค่ะ
แต่ว่าทางเมืองวริศทางที่ฮอดคูบ่องที่ครูบาไปขอเลข
อันตัวเลขนี่เอาตามนี้เลยบ่คะครูบาสักคน
ก็ตามนั่นแหล้ว
อันแต่ว่าคือว่าให้เพิ่มมาอัน927พร้อมบ่ตะโนว่า
อันนี้ครูบายังบ่
ตัวนี้เนาะ
นั่นแหละก็คือ3727นั่นเลขหลักมันยืนอยู่นี่อยู่แล้วไหมมันลงก็คือลง27น่ะไหม
ค่ะ ค่ะ
มันยืนอยู่นี่อยู่แล้วนะ
อ๋อมันยืนตัวนี้
เขาบอก37ก็ลง27ถ้ามันลงนะ
ค่ะ
ส่งคอมเมนต์ซื้อ ถ้าสิลงตัวหลังก็คือลง26มันก็มีเท่านั้นนะไหม
ค่ะ
แต่ว่า7ยังอยู่6 6ตายได้6บ่มาแล้ว
ครูบายืนยันตัวเลขตัวเดิมพี่น้อง
เพราะว่าครูบาฮู้แล้วว่า6บ่มาแล้วนะ
ครับ
หกบ่ค่ะเป็นหกบ่มาก็เป็นเก้าเนาะค่ะเนาะ
แม่นแต่ถ้า 6 มาครูบาต้องฝัน เมื่อเช้าครูบาก็ฝันเห็นอาจารย์มาอีกไหม3 องค์ขี่รถเก๋งมาหาครูบานี่
ครับ
ครูบาย่างมาบิณฑบาต
ฝัน เอาครูบาฝันอีกบ่ค่ะ
แม่นฝันเมื่อเช้านี่ก็ยังว่ามาไปบิณฑบาตคนใส่หลายหลายทั้งเงินทั้งอย่างว่าฝันได้นี่
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขี่รถออกมาบ้านนี่มีพระ3 องค์ขี่รถเก๋งมาหับ รถเก๋งยี่ห้อครูบาจำได้นะเป็นรถนิสสันว่าต่อไป แต่บ่เห็นป้ายมาหาครูบาแล้วว่าครูบามนต์กับเจ้ามนต์ไปบิณฑบาตซอยนั่นเนี่ยครูบาก็เลยไป
ค่ะ
วันนี้เขาก็มาส่ง พระสามองค์ครูบาจำได้อยู่
สามองค์กับ37
ครูบาก็เลยว่าเลขยืนอยู่หลักเก้าไหม
ครับ
บ่ง่ายนะ
ครับ
ยังยืนอยู่หลัก37คือเก้า ครูบาฝันเมื่อเช้านี่แหละ
ฝันใหม่ๆเนาะครับเนาะ
ครูบาฝันแต่กลางเว้นเนาะค่ะ
กลางคืนครูบาบ่ค่อยอันนั้นได้ครูบาลูกเด้อเพราะว่า
ตัวเลขนะได้แต่กลางเว้นเนาะค่ะ
กลางคืนคำเพิ่นสิให้คือหัวค่ำ
ครับ
ครูบา
ค่ะ แสดงว่ายืนยันตัวเลขคือ37กับ 276
แม่น ครูบายังบ่ทันเป็นแม้แต่ว่า37นี่ครูบามั่นใจ37 27นี่มั่นใจ
มั่นใจ 37
37กับ 27ไปกลับอยู่บ่คะ
ห่วยก็แล้วแต่เด้อนั่นเด้อ ชาวครูบานี่มันบ่เคยกลับเด้มันบ่ถึกย้อนบ่กลับ
เอาตรงๆเลยบ่ครับ
ค่ะ
แม่นเขาบอกอยู่ไหนครูบาสิซื้อแนวนั้นตัว
ครับ
ส่วนเลขทูบนะคะ จากวันนั้นนะบวงสรวงได้246ก็มีเลข26นำได้พี่น้องก็ให้พิจารณาเบิ้งเนาะค่ะครูบาเนาะ
แต่ว่าเมื่อน่ะมันหลายเด้มันหลายคนเอาเทิงพระเทิง
ค่ะ
ร่างทรงไหม พระสามองค์เอาหมดทุกองค์นะ
ครับ
พระสามองค์พร้อมพี่น้อง
อัน ถามแตโนนะ <laughs> เราเห็นหลายมันเฮ็ดคนละแบบไหมครูบาก็เลยแล้วแต่เขาเฮ็ดไปนะ
ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม